โอ้ยยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ Pokemon Presents เนี่ยเพิ่งจะออกมาเปิดตัวข้อมูลใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับโปเกมอนหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเพียงแค่ข้อมูลของโปเกมอนภาค Scarlet Violet เท่านั้นนะครับอีเวนต์แรกเลยนะครับที่เราจะได้เจอกันในตัวเกมภาค Scarlet Violet นั่นก็คืออีเวนต์ Get Mew and Mewtwo นะครับ โดย Mewtwo ในอีเวนต์นี้ก็จะเป็น Mewtwo ที่มี Mighty Mark นะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของการเล่น Raid Battle ครั้งนี้นะครับนั่นคือการเอา Mew เนี่ยไปสู้กับ Mewtwo นั่นเอง ซึ่งตัว Mewtwo นะครับก็จะมาเป็น rate เจ็ดดาวให้เราได้จับกัน ส่วน Mew นะครับสามารถไปรับได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยเพียงแค่ไปทำการใส่โค้ด get your Mew เท่านั้นนะครับคุณจะได้รับมิวซึ่งมิวตัวนี้นะครับจะเป็นมิวที่ทำการสุ่ม Tera Type และก็สุ่มนิสัยไปหมดนะครับทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันเลย ส่วนอีเวนต์ของมิวทูนะครับถ้าผมแปลไม่ผิดนะน่าจะมาในวันที่ หนึ่ง กันยานะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยาส่วนก่อนหน้านั้นนะครับในวันที่ เก้า สิงหาจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาแล้วก็ สิบแปด สิงหาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนมีอีเวนต์มาให้เราเตรียมตัวฟาร์มของนะครับเอาไว้สู้กับมิวทูอีเวนต์มิวทูนี้ก็เป็นอีเวนต์ที่กำลังจะมาก่อนตัว DLC นะครับ ต่อไปเราไปพูดถึง DLC กันดีกว่านะครับเอาที่ DLC ตัวที่หนึ่งก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะใน Present วันนี้ก็เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับฟอร์มใหม่ประจำภูมิภาคคิตาคามินะครับก็ที่เราเห็นกันไปใน Present เนี่ยก็คือเจ้าดิบรินนะครับหรือว่าเจ้ามังกรแอปเปิลนะครับที่มีฟอร์มใหม่ออกมาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นธาตุมังกรพืชเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเปลี่ยนธาตุไปนะครับก็ต้องรอดูกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องนะครับที่เราจะได้ไปเจอกับ ตากล้องสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเพอร์ลินนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆ side quest นะครับให้เราได้ไปถ่ายรูปโปเกมอนอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมันมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็คงต้องรอไปเจอในเกมกันเอาเองนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษมินิเกมใหม่นะครับในดินแดนคิตาคามินะครับซึ่งมินิเกมนี้นะครับจะเป็นมินิเกมเนี่ยที่ให้เราไปทำการขับรถนะครับชนบอลลูนนะครับหรือว่าชนลูกโป่งเนี่ยเพื่อเก็บรวบรวมเบอร์รี่นะครับแล้วก็ทำสกอร์ให้ได้สูงๆแล้วมั้งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้พวกไอเทม จากอีเวนต์นี้จากมินิเกมนี้นะครับซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยจะเป็นโมจินะครับที่เอาไว้เพิ่มค่า อี วี นะครับแล้วก็มีโมจิพิเศษนะครับคือ Fresh Start Mochi อ่าซึ่งโมจิอันนี้นะครับเป็นโมจิที่จะทำการรีเซ็ตค่า อี วี ทั้งหมดนะครับก็นี่น่าจะเป็นเรียกว่า อ่ามินิเกมนะครับที่เอาไว้ทำการหาไอเทมไว้ลบค่า อี วี นะครับคล้ายๆกับ DLC ตัวที่หนึ่งของภาค Sword Shield นะครับที่มีระบบลบ อี วี เหมือนกันต่อมาก็เป็นฟังก์ชันนะครับเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าถ้าใครชอบถ่ายรูปเนี่ยก็คงงุนงิดกับกล้องถ่ายรูปของภาคนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับ น่าจะเป็นฟังก์ชันที่แบบ zoom in zoom out ได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน angle มุมถ่ายอะไรได้นะครับ แล้วก็จะสามารถสั่งให้โปเกมอนเนี่ยหยุดอยู่กับที่นะครับเพื่อถ่ายรูปได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะแชร์รูปพวกนั้นเนี่ยระหว่างที่ทำการ Circle Union อยู่ได้นะครับ ก็น่าจะเหมือนแบบถ่ายรูปแล้วก็มาอวดกันได้แบบตอนออนไลน์ต่อกับเพื่อนอยู่นะครับ แล้วก็ใน Present นี้นะครับเราจะได้เห็นน่าจะเป็นท่า signature นะ ผมคิดว่ามันคือท่า signature ของสามโปเกมอนเทพนะครับ ตัวใหม่ที่จะเราจะได้เจอกันในภาคนี้นะครับใน DLC ตัวที่หนึ่งนี้นะครับ ก็ดูแล้วมันก็น่าจะเป็นท่า signature นะครับอ่ะแล้วก็ อ่ะแล้วก็โปเกมอนระดับ Legendary ที่เป็นตัวชูโรงของ DLC ตัวที่หนึ่งนี้นะครับ อย่างโอเกอร์ปอง ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นการแปลง Tera Type นะครับที่มันทำการเปลี่ยนฟอร์มไปด้วยนะครับเมื่อแปลง Tera แล้ว โดยในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นเพียงแค่นี้นะครับก็เห็นแค่การแปลง Tera ที่มันเปลี่ยนฟอร์มไปด้วยนั่นเอง ก็ยังไม่รู้ว่าธาตุของเขาเนี่ยเป็นธาตุอะไรนะครับ แต่ถ้าเดาจากที่เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นธาตุพืชกับความมืดก็ได้นะครับ ใน DLC ตัวที่สองนี้นะครับ ก็ดูไม่ค่อยจะมีระบบอะไรใหม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเหมือนจะเป็นระบบพวกเกี่ยวกับการ battle ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น system ในโรงเรียนบลูเบอรี่นะครับ ซึ่งก็จะมีอ่าเป็น บี บี League นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับระบบการจัดอันดับภายในโรงเรียนนะครับ เราก็น่าจะได้แบบทำการท้าตีท้าต่อยกับคนนู้นคนนี้นะครับ เพื่ออ่าทำการเลื่อนอันดับไปสูงๆประมาณนั้นแหละมั้งครับ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือร่างพัฒนาใหม่ของเจ้าจูราลูดอนนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าชื่ออังกฤษเนี่ย Archarudon นะครับ ก็เป็นชื่อที่ดูเท่มากเลยนะครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ย เจ้ามังกรเหล็กตัวนี้มันดูเท่เข้าไปอีกนะครับ มันกลายเป็นสะพานไปแล้วนะครับ มันไม่ใช่ตึกแล้ว มันกลายเป็นสะพานนะครับ ก็ได้ร่างพัฒนาใหม่มาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ระบบที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ บี บี League นะครับ ก็คือระบบเหมือน League Club นะครับ เป็นน่าจะประมาณห้องชมรมนะครับ เหมือนว่าเราจะสามารถทำการเอา บี บี Point เนี่ยที่มันน่าจะได้จากการต่อสู้ใน บี บี League นะครับ มาทำการอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับ เหมือนเป็นห้องชมรมของเรานะครับ ในโรงเรียนบลูเบอรี่ ใน DLC ตัวที่สองเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการ battle ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เรายังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย ยังไงก็คงต้องไปรอดูกันในตัวเกมเอาเองนะครับ เพราะว่าใน Present วันนี้นะครับ ได้ประกาศวันวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือก็คือวันเปิดตัวให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ และก็มาในช่วงเดือน แปด เดือน เก้า ตามที่คิดไว้ตั้งแต่วันที่เปิดตัว trailer แรกของ DLC นะครับ ซึ่งวันวางจำหน่ายก็คือวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือก็คือเดือนหน้านี้นี่เองนะครับ เราจะได้เล่น DLC ตัวที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ส่วน DLC ตัวที่สองนะครับ The Indigo Disk นะครับ จะมาในช่วงหน้าหนาว สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ ก็คือน่าจะเป็นช่วงปลายปีนะครับ อาจจะเป็นพฤศจิกาหรือว่าธันวาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Pokemon Presents ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Paradox ตัวใหม่นะครับทั้งสองตัวนะครับคือเจ้า Legging Bolt นะครับหรือว่า Paradox Raikou นั่นเองนะครับเป็นอ่าน่าจะเป็นมังกรสายฟ้าละมั้งนะครับดูจากรูปร่างแล้วนะครับแล้วก็ Iron Crown Paradox Cobalion นะครับก็เจ้าสองตัวนี้เนี่ยเปิดมาแค่รูปร่างหน้าตานะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมาในอีเวนต์แบบไหนนะครับอาจจะมาเป็นอีเวนต์ rate ห้าดาวอีกแล้วก็ได้นะครับก็เตรียมตัวเตรียมเวลาเอาไว้จับมันให้ดีแล้วกันนะครับโอเคใน Pokemon Presents วันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ตัว DLC เนี่ยจะมาในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เองนะครับก็อีกแค่ประมาณเดือนเดียวเองนะครับ <laughs> ก็หาเวลาเอาไว้ลุย DLC กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครให้อะไรก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับบาย